วันนี้แม่ปูมาถอนหญ้าให้ชวนชมต้นเล็กๆนะคะทุกคน ก็เริ่มยืนต้นได้แล้ว เป็นชวนชมที่แม่ปูปล่อยไว้ ประมาณ 6 เดือนน่ะทุกคนถึงแยกกระถางนะมาตรงนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเราเพิ่งหัดเลี้ยงต้นเล็กๆ คืออันนี้เพาะเองนะคะ ก็ทรงนี้ยืดยาวแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นทรงอะไร จะเป็นจรวดให้ไหม หรือว่าจะเป็นอาจจะไว้เป็นต่อพันธุ์นะคะ เอาไว้แบบเสียบยอดไม้สีเนาะทุกคน ตอนแรกแม่ปูเอามาลงนะ ลงเสร็จปุ๊บ 1 วันเจอฝนหนักทุกวันเลยค่ะทุกคน คิดว่าเขาจะไม่รอด เขาอาจจะเน่าได้นะทุกคน เน่า มีเน่าไหมต้นนี้ ต้นนี้ไม่เน่านะคะทุกคน แค่แบบข้าง ตอเขาอะไม่เน่า แต่ข้างบนอะเน่า ก็ไม่น่าจะเป็นไรเนาะทุกคน ก็อันนี้แม่ปุ๊ดมา อุ้ยเน่าไป1ต้นค่ะทุกคน นี่ เน่าไป1ต้น วัสดุในการปลูกแม่ปุ๊ดใช้แกลบหมักนะคะ แกลบหมักผสมกับ คือหมักกับปุ๋ยขี้วัว แล้วก็มาผสมดินปลูกนะคะทุกคน ก็รอติดตามเนาะว่าไม้ของแม่ปุ๊ดจะเป็นเช่นไรนะคะทุกคน